หลังจากที่คนขับแท็กซี่พาเด็กทั้งสองมาจนถึงบ้านที่ตั้งอยู่กลางป่าเด็กชายคนหนึ่งก็กลมหน้าลงไปจิ้มจิมเครื่องมือคล้าย GPS แล้วร้องตะโกนออกมาด้วยความดีใจประมาณว่าเจออะไรบางอย่างก่อนที่เขานั้นจะรีบลุกไปยังหน้าตู้เย็นแท้จริงแล้วตู้เย็นตัวนี้เป็นประตูลับที่สามารถนำเราไปโผล่อีกที่หนึ่งนั่นเองเมื่อเข้ามาอีกฝั่งของประตูทุกคนก็ได้พบกับไข่ที่มีรูปร่างประหลาดหลายใบ ที่เรียงรายอยู่ทั่วบริเวณหรือว่านี่อาจจะเป็นไข่ของเอเลี่ยนสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมมะละกแมนและภาพยนตร์ที่ผมจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่าพู้จนตร์ยผ่าหุบเขามรณะปี2009วันหนึ่งสหรัฐได้เกิดเหตุการณ์เอเลี่ยนคุกคามโลกสร้างความฮือหาให้แก่นักวิทยาศาสตร์เป็นอย่างมากซึ่งเหตุการณ์นี้ยืนยันได้จากคำให้การของบุคคลผู้เป็นพยาน และภาพจากกล้องนานาประเภทที่จะภาพได้ในระหว่างที่ UFO ตกลงมาจอดที่โลกซึ่งคาดว่าขณะน,นี้พวกเอเลียนน่าจะแฝงตัวอยู่กับมนุษย์เพื่อต้องการสำรวจโลกก็เป็นได้ทว่าทางรัฐบาลกลับไม่ยอมรับและต้องการปกปิดไม่ให้เป็นข่าวโดยอังว่าจะไม่เชื่อจนกว่ากองทัพสหรัฐจะพิสูจน์ให้เห็นว่ามีเอเลียนจริงๆเหตุการณ์เริ่มจากเจ้าหน้าที่ของกองทัพสหรัฐ จับสัญญาณได้ถึงวัตถุลึกลับที่พุ่งลงมาชนผืนโลกด้วยความเร็วสูงหลังจากนั้นแนาทีทางกองทัพก็ได้มีการเรียกตัวเฮรินเบิร์กหัวหน้าโครงการมูลตันหน่วยงานกระทรวงกลาโหมเข้ามารับจัดก,การหน้าที่เรื่องดังกล่าวซึ่งมาเขาและลูกน้องไปถึงจุดเกิดเหตุก็ได้พบกับซาก UFO ของจริงที่กำลังถูกเพลิงลุกไหม้อยู่รอบตัวยานทันได้นั่นเองเฮรินก็ได้ยินเสียงของสิ่งมีชีวิตบางอย่างวิ่งหนีเข้าไปในป่าด้านหลัง นั่นจึงทําให้เขารีบออกคําสั่งกับลูกน้องให้ขยายพื้นที่ปิดล้อมแล้วห้ามใครเข้าออกเด็ดขาดตัดภาพมาที่แจ็คบรูโน่หนุ่มเชฟเฟอร์แท็กซี่ที่ขับรถออกตะเวนหาผู้โดยสารตามปกติภายในลาสเวกัสซึ่งหนึ่งในผู้โดยสารของเขาในวันนี้ที่หญิงสาวกําลังจะมุ่งหน้าไปยัางงาน UFO Space เป p แเมื่อมาถึงที่หมายโดยความที่แจ็ค เป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องนอกโลกอยู่แล้วเขาจึงแกล้งแซวเธอว่ายินดีต้อนรับสู่งานประชุมคอนสติตแตกเป็นเหตุให้เธอจำเป็นที่จะต้องอธิบายให้ฟังว่าเธอคือดรอเล็กฟรีแมนเป็นวิทยากรเกี่ยวกับการพบเห็นสิ่งผิดปกติทางดาราศาสตร์กายภาพที่งานประชุมนี้ยินดีต้อนรับนะคนที่เชื่อยากแต่สงสัยก่อนที่จะยื่นเงินค่าโดยสารพร้อมกับบชัวของงานให้แก่แจ็คแล้วลงรถจากไปในวันต่อมา ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังแยกย้ายกันเร่งหาเบาะแสเพิ่มเติมไม่นานหนักพวกเขาก็พบกับร่องรอยบางอย่างจากคูดินจึงตักขึ้นมาวิเคราะห์ก่อนที่จะพบว่าเป็นรอยเท้าของสิ่งมีชีวิตต่างดาวจำนวนสองตัวที่เคลื่อนไหวได้เร็วมากและมีสองเท้าคางและนี่ก็บ่งบอกได้อย่างชัดเจนว่าเอเลนอยู่ในรูปแบบของมนุษย์เฮนรี่ <H en ry> จึงออกคำสั่งให้ทบทวนข้อมูลทั้งหมดจากกล้องวงจรปิดในรัศมี50ไมล์นับจากจุดที่ยันตก และเฝ้าระวังสิ่งผิดปกติทุกชนิดทั้งด้านของแจ็คในขณะที่เขากําลังจะนําแท็กซี่ออกจากอู่จูจ่ๆก็มีรถคันหนึ่งเข้ามาจอดขวางก่อนที่ชายสองคนจะลงมาจากรถคันดังกล่าวซึ่งทั้งสองคนนี้ก็คือลูกน้องมาเฟียที่ชื่อว่าวูฟถูกส่งมาเพื่อเจรจาเกมคู่ให้แจ็คก,กลับไปทํางานขับรถให้เกวูฟแต่ไม่ว่าทั้งคู่จะพูดอย่างไรจะก,ก็ยังคงปฏิเสธและยืนยันคําเดิมว่าตนไม่พอใจในการขับขี่นั่นจึงเป็นเหตุทําให้พวกเขา เขารุมทำร้ายร่างกายแจ็คจนเกิดการต่อสู้เล็กน้อยจนสุดท้ายพวกมันก็ชักปืนขึ้นมาจะยิงแต่ก็โชคดีที่ในตอนนั้นตำรวจก็ผ่านมาเห็นเหตุการณ์พอดีและไล่ให้ทั้งสองออกจากจุดจอดแท็กซี่ทันทีแจ็คจึงรอดตายจากฝีมือลูกน้องของมาเฟียหลังจากเหตุการณ์สงบลงแจ็คก,ก็ขับรถแท็กซี่ออกทำงานตามปกติเพียงครู่เดียวสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นผ่านกระจก ว่ามีเด็กวัยรุ่นชายหญิงสองคนนั่งอยู่ที่เบาะหลังนั่นจึงทําให้เขาตกใจมากและเหยียบเบรกทันทีซึ่งเมื่อหันไปถามถึงที่มาที่ไปเด็กทั้งสองก็ตอบด้วยคําพูดแปลกๆและไม่ทันทีที่แจ็คจะได้ถามอะไรต่อเด็กผู้ชายก็นแนะนําตัวว่าตนชื่อเศธส่วนน้องสาวชื่อซาราตามด้วยการยื่นเงินหนึ่งก่อนแล้วพูดว่าเราสามารถใช้บริการยันพาหนะของคุณด้วยเงินจํานวนนี้ได้หรือไม่ หากตกลงก็ขอให้ไปเดี๋ววนี้เพราะเรามีเหตุด่วนที่จะต้องถึงจุดหมายอย่างตรงเวลาและด้วยความที่รถข้างหลังบีบแตรไล่บวกกับนี่สินจำนวนมากรออยู่ทำให้จักจึงตอบตกลงก่อนที่เขาจะมุ่งหน้าไปตามทางที่เด็กทั้งสองจะไปโดยที่ไม่รู้เลยว,ว่าปลายทางคือที่ใดขณะเดียวกันเองทางด้านของแฮนรีเจ้าหน้าที่ก็ได้ค้นพบเบาะแสของเซธและซาร่าพบว่าเด็กทั้งสองอาศัยรถบัสผู้สูงอายุมาลงที่ลาสเวกัสจากนั้นก็ใช้พลังจิต ชกเอาเงินไปจากตู้ a t m จนหมดที่สำคัญพวกเขาทราบแล้วด้วยว่าแท็กซี่ที่ทั้งสองคนขึ้นก็คือรถของแจ็คนั่นจึงทำให้เฮนรี่ออกคำสั่งไล่ล่าแท็กซี่คันนั้นเพียงไม่นานพวกเขาก็ตามแจ็คมาติดติดโดยรถจำนวนทั้งหมด3คันซาราที่เห็นก่อนจึงเตือนแจ็คว่ามีรถกำลังไล่ตามแต่แจ็คดันไม่เชื่อเพราะคิดว่าเขาอาจจะอยากแซง เขาจึงชะลอรถให้ช้าลงทําให้พวกเจ้าหน้าที่สามารถแซงไปดักหน้าได้อย่างง่ายดายแต่ก็โชคยังดีที่แจ็คมีทักษะในการขับรถโคดเทปเขาจึงสามารถหลุดออกจากวงล้อมของทั้ง3าคันได้แต่รถแท็กซี่ก็ได้รับความเสียหายค่อนข้างมากทว่าพวกเขาก็ยังไม่หยุดตามเซธจึงแอบใช้พลังจิตไม่ให้แจ็คเห็นทะลุกออกไปอยู่นอกรถและยืนขวางถนนทําให้รถของเจ้าหน้าที่ขวางจังและยับไปทั้งคันต่างจากเซธที่ไม่มีแม้แต่แผลเดียว เมื่อรถของเจ้าหน้าที่ทั้ง3าคนนิ่งลงแล้วสา,ารากช้พลังควบคุมแท็กซี่ให้รถวิ่งถอยหลังกลับไปรับพี่ชายโดยความที่แจ็คไม่รู้เลยเข้าใจว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นฝีมือของลูกน้องวูฟจึงลงไปจากรถด่าทอด้วยพระนามว่าให้ตายยังไงตนก็จะไม่กลับไปทํางานให้วูฟเด็ดขาดซึ่งเฮนรี่ก็เตือนว่าแจ็คก,กาลังเข้ามายุ่งเรื่องใหญ่ที่เกินตัวแต่แจ็คก,ก็ไม่ฟังแถมยังมีการทุบรถแสดงถึงความไม่พอใจแล้วขับแท็กซี่หนีออกไป ชั้นนี้เองเฮนรี่จึงคิดว่าแจ็คอาจจะมีเอี่ยวด้วยจึงสั่งลูกน้องแค้นประวัติแจ็คอย่างละเอียดพร้อมกับเรียกให้เครื่องบินมารับเพื่อออกไล่ล่าต่อผ่านไปสักพักแจ็ Jack กระพาเด็กทั้งสองมาจนถึงจุดหมายปลายทางซึ่งเป็นบ้านร้างหลังเดียวที่ตั้งอยู่กลางป่าทันทีที่จอดรถเด็กทั้งสองก็มาพูดพร่ำทำเพลงควักเงินใจ่ายให้ท้งก่อนแล้วรีบลงรถไปซึ่งมาแจ็คลองนับดูก็พบว่าเด็กๆให้ทิปมากถึง500ปอนด์ของค่าด้วยสารทั้งหมด ทำให้เขารู้สึกไม่อยากเอาเปรียบเด็กจึงลงจากรถเอาเงินไปคืนสิ่งนั้นก็เป็นจังหวะเดียวกันที่แจ็คได้ยินเสียงโครมครามดังมาจากข้างในบริเวณจึงเกิดความเป็นห่วงเด็กๆและแตัดสินใจเดินตามเข้าไปดูเมื่อมาถึงก็พบว่าเด็กทั้งสองมีท่าทางแปลกๆเขาจึงถามว่ามีปัญหาอะไรไหมซึ่งสาระก็กําลังจะตอบแต่กระดันดนพี่ชายห้ามไว้ด้วยเหตุผลที่ว่าเราไม่ควรไว้ใจมนุษย์ทันใดนั่นเองเสร็จก็ก้มหน้าลง เหลือไปจิ้มเครื่องมือคล้ายๆ GPS แล้วร้องตะโกนออกมาด้วยความดีใจประมาณว่าเจออะไรบางอย่างก่อนที่จะรีบลุกขึ้นไปอย่างหน้าตู้เย็นที่จริงแล้วตู้เย็นนี้เป็นประตูลับไปโผล่อีกที่หนึ่งนั่นเองแจ็คที่เห็นดังนั้นถึงกับสับสนว่าควรจะทํายังไงต่อดีเพราะถ้าตามไปก็เท่ากับว่ารนหาเรื่องให้กับตนเองแต่สุดท้ายก็เลิกที่จะวิ่งตามเข้าไปโดยไม่ทันได้สังเกตเลยว่ามีตัวอะไรบางอย่างแอบตามเข้ามาเช่นกัน เมื่อเข้ามาอีกฝั่งของประตูพวกเขาก็ได้พบกับรูปไข่ปลประหลาดที่มีหลายใบายรายเรียงอยู่ทั่วบริเวณแซดจึงใช้เครื่องมือ GPS ที่ว่าสแกนไปที่รอบๆไขเพื่อหาสิ่งที่ต้องการซึ่งไม่นั้นก็เจอจากนั้นสาระก็รับหน้าที่แทรกมือเข้ามาหยิบสิ่งของที่ต้องการออกมาแจคกี้เห็นเช่นนั้นก็ยืนงง,งๆและพยายามถามว่าเหตุการณ์นี้คืออะไรซึ่งพวกเขาก็ไม่ได้ตอบตตรงตอบเพียงแค่ว่านี่คือสิ่งที่พวกเขาตามหาและมันก็มีค่ามาก จนถึงขั้นที่บอกว่ามันมีพวกอื่นอีกที่ต้องการมันอย่างพูดไม่ทันจบพวกอื่นๆที่ว่าก็ตามมาติดๆทำให้ทั้งสามต้องวิ่งหาที่ซ่อนตัวในระหว่างนั้นเองพวกมันก็ได้ใช้ปืนลำแสงยิงไปที่ไข่ทำให้เกิดไฟลุกไหม้ลามไปทั่วบริเวณเป็นเหตุให้ทั้งสามคนต้องหนีไฟออกมาจากที่ซ่อนตัวพร้อมกับต่อสู้กับพวกมันและหลังจากนั้นไม่นานทั้งสามก็ขบับรถหนีออกมาสำเร็จหลังจากที่ออกมาได้ระยะหนึ่ง ยานของพวกมันก็ได้ไล่หลังตามมาทันนั่นจึงทําให้แจ็คจึงต้องใช้ทักษะเสียนรถขับลีกออกนอกเส้นทางลงมาจอดหลบอยู่ที่อุโม,มง์รถไฟอย่างเงียบที่สุดด้วยความยังคงคาใจแจ็คจึงถามว่าพวกมันคืออะไรเด็กๆจึงตอบว่าพวกมันคือไซฟอนทันใดนั่นเองไฟของยานลําเดิมก็มได้สอดสองเข้ามาเรื่อยๆจากทางด้านหลังจนกระทั่งถึงหน้ารถโชคดีที่ไซมอนมันเปลี่ยนใจหันกลับไปเสียก่อนทั้งสามจึงรอดมาอีกครั้ง จ็คที่เห็นเช่นนั้นจึงค่อยๆถอยรถออกมาและรีบขับนี้ไปตามทางรถไฟแม่นานนักสายมันก็ตามมาเจออีกจำได้จ็คจึงเหยียบคันเร่งขับเข้าอุโมงค์ไกลๆโดยที่มันก็ตามเข้ามาติดๆและที่ซวยไปกว่านั้นก็คือ ดานนาของพวกเขามีรถไฟขบวนยาวกำลังสวนทางเข้ามาในอุโมงค์เช่นกันทว่ารถแท็กซี่มันกระดันเหยียบเต็มที่ได้แค่ร้อยเดียวและคาดว่าต้องไม่ทันแน่นอนเมื่อเป็นเช่นนั้นซาร่าจึงใช้พลังวิเศษทำให้รถเหยียบได้จนมิดใหม่และหลุดออกมาจากอุโมงค์ได้อย่างหุดหิดส่วนยานของพวกมันก็ถูกรถไฟอัดเข้าเต็มๆจนเกิดระเบิดอย่างรุนแรงทางฝั่งของกองทัพสหรัฐขณะนี้พวกเขาก็ได้ข้อมูลของแจ็คและทราบว่า แจ็คเคยเข้าออกคุกมาตั้งแต่เด็กมีทักษะในการขับรถสิ่งเคยเป็นคนขับรถให้มาเฟียที่ชื่อฟูบและเพิ่งจะพ้นโทษจากข้อหาลักรถแล้วผันตัวมาเป็นคนขับรถแท็กซี่ในปัจจุบันซึ่งข้อมูลที่ปรากฏจากกล้องติดตามภายในรถแท็กซี่ที่แจ็คขับมันก็เพิ่งจะหยุดแสดงผลไปเมื่อ28นาทีที่แล้วและจุดสุดท้ายก็คืออุโมงค์รถไฟนอกเมืองนั่นเองท้งฝั่งของแจ็คและเด็กๆในตอนนั้นแจ็คได้เค้นถามความจริงทั้งหมดโดยน้ำเสียงหนักแน่นท้งคููจึงยอมรับสรารภาพวา่า เราเป็นเอเลี่ยนด้วยความที่แจ็คไม่เชื่อเรื่องพวกนี้จึงไวไว่ายออกมาและหาว่าเด็กๆกุเรื่องซาร่าจึงไม่พูดมากเธอจึงเสกของในรถให้ลอยเพื่อเป็นคำยืนยันว่าตนเองและพี่ชายไม่ได้โกหกใน,นจังหวะนั้นเลนเอาแจ็คถึงกับอึ้งไปชั่วขณะซาร่ายยังบอกต่ออีกว่าเราสามารถเคลื่อนย้ายวัตถุได้ด้วยพลังจิตซึ่งในขณะนี้ทั้งสามก็ไม่รู้เลยว่าพวกเจ้าหน้าที่แกะรอยตามมาจนถึงอุโม,มงค์รถไฟจุดที่เกิดเหตุเมื่อครู่แล้ว ที่มากไปกว่านั้นก็คือพวกสายฟอนมันยังไม่ตายเพียงแค่มันซ่อมตัวเองเล็กน้อยร่างก็กลับมาสมบูรณ์แบบในช่วงดึกคืนนั้นแจ็คได้พาซากรถที่สภาพแย่เต็มทีเข้ามาจอดอยู่หน้าอู่แห่งหนึ่งของสโตนีครีกซึ่งแน่นอนที่เจ้าข,ของอู่จะไม่ยอมซ่อมในทันทีเพราะมันดึกพอสมควรสาระที่อ่านใจเขาได้ จึงพูดขึ้นมาว่าเขาต้องการแค่ค่าแรงที่สูงกว่าปกติเจคจึงเสนอใใจ่ายค่าแรงให้สามเท่าแต่ต้องเสร็จภายในหนึ่งชั่วโมงทําให้เขาตอบตกลงอย่างง่ายดายและในระหว่างที่รอซ่อมรถเสร็จเจคก,ก็พาเด็กๆเขามานั่งพักเล่นในร้านอาหารไกลไกลซึ่งในใจลึกๆของเขาก็มีแผนคิดจะชิงหนีเด็กทั้งสองไปทว่าวสาระที่อ่านใจคนได้จึงพูดดักคอยเจคไว้ก่อนสักครู่เดียวเจ้าของอู่แท็กซี่ก็โทรเข้ามาที่มือถือของเจคหวังจะทวงค่าซ่อมรถ แจ็คจึงบอกตำแหน่งที่อยู่ไปตามตรงเพื่อตัดความรำคาญโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าพวกเจ้าหน้าที่ได้แอบดักฟังอยู่ทำให้พวกมันรู้ตำแหน่งและมุ่งหน้ามาที่นั่นทันทีมือถือของแจ็คก,ก็ดังขึ้นอีกครั้งซึ่งรอบนี้ปลายสายก็คือเฮนรี่โทรมาจากฝั่งตรงข้ามร้านอาหารที่ทั้งสามนั่งอยู่เพื่อที่จะเจรจาให้แจ็คยอมส่งตัวเด็กๆให้แก่เขาและกับการล้างคดีติดตัวของแจ็คอย่างหมดจดนั่นจึงทำให้แจ็คตีเนีนตอบตกลงและรีบกดวางสาย ทว่าฝั่งของเฮนรี่นั่นรู้ทันทีจึงสั่งทหารปิดล้อมทุกทางเข้าออกส่วนแจ็คก,ก็ใช้วิธีเดินไปแจ้งกับนายอำเภอที่อยู่ภายในร้านว่ากลุ่มคนติดอาวุธกำลังจะเข้ามาที่นี่ทันทีที่เขาพูดจบก็รีบพาเด็กๆหนีมาทางด้านหลังและก็โชคยังดีที่พนักงานเสิร์ฟสาวคนหนึ่งอยากจะช่วยจึงชี้ทางให้ทั้งสามนีออกทางดัดฟ้าเมื่อแจ็คพาเด็กๆลงมาจากดัดฟ้าเขาก็ได้ไปชั้นหน้ากับหมาดุตัวใหญ่ด้วยสัญชตาตญาณของหมามันจึงพุ่งเข้ามาจะกัดแจ็ค แต่ก็โชคดีที่ซาร่าเบรกไว้ให้แถมยังคุยกันร,รู้เรื่องอีกด้วยก่อนที่ทั้งสามจะรีบวิ่งไปเอารถจากอู่และขับผ่านเจ้าหน้าที่ออกไปโดยที่ซาร่านั้นก็ใช้พลังวิเศษทําให้รถเจ้าหน้าที่พังทุกคันเฮนรี่ที่หันดังนั้นจึงล้มมาจากดัดฟ้าและตั้งท่าเตรียมจะยิงปืนดักแต่ก็ดันโดนหมากัดแขนหลังจากที่หมาจัดการเฮรี่แล้วมันก็วิ่งตามแจ็คมาซาร่าจึงทําให้รถหยุดเพื่อจอดรับน้องหมาไปด้วยและแล้วทุกคนก็รอดออกมาได้ ระหว่างทางเซธได้บอกกับแจ็คว่าต้องการจะไปยังศูนย์ปฏิบัติงานของพวกเฮนรี่เพราะว่ายานแม่ถูกขโมยไปไว้ที่นั่นและถ้าเรากลับไปดาวไม่ทันเวลาคนที่ตายก็คือมนุษย์ทั้งโลกด้วยความที่แจ็คไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยจึงนึกถึงคนคนหนึ่งขึ้นมานั่นก็คือดร์อเล็กฟริดแมนก่อนที่ทั้งหมดจะวนรถกลับไปหาเธอที่ลาสเวกัสเมื่อมาถึงทั้งสามก็รีบดิ่งตรงไปหาดอกเตอร์ที่ห้องประชุมอย่างเร่งด่วนในตอนแรก ทั้งสามบอกเรื่องนี้กับดรอเล็กซ์เธอก็ยังไม่เชื่อในทันทีจนกระทั่งเด็กทั้งสองโชว์พลังที่มีให้เธอได้เห็นกับตาก่อนที่จะเล่าความเป็นมาทั้งหมดให้เธอฟังว่า้าของเรากําลังจะตายและพ่อแม่ของเราศึกษาการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิโลกเพื่อหาหนทางสู่อนาคตจนได้ทราบว,ว่าโลกเหมาะต่อการอยู่รอดของเผ่าพัานธุ์เราซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่ท่านผู้นําดาวสนใจเป็นอย่างมากและกองทัพก็กําลังจะคิดวิธีที่ง่ายที่สุดในการดํารงต่อ โดยการทิ้งดาวเก่าแล้วมาอยู่ที่โลกสิ่งพอแม่เรายืนหยัดที่จะต่อต้านทาให้โดนคุมขังเราทั้งสองจึงเป็นตัวแทนมาทดลองวิธีฟื้นฟูดาวที่โลกและมันก็สําเร็จจึงต้องรีบตามหายานแม่เพื่อนําผลการทดลองนี้กลับไปก่อนที่พวกหุ่นไซฟอนของกองทัพจะฆ่าเราทั้งสองหรือบุกเข้ามารุกรานโลกซะก่อน ทางดรอเล็กซ์ที่ได้ยินดังนั้นจึงรีบวางแผนหาทางที่จะไปอย่างยานทันทีโดยคนเดียวที่รู้ตำแหน่งศูนย์บัญชาการของเฮนรี่นั้นก็คือดร์ฮาร์เรนเผื่อร่วมงานคนหนึ่งของดรอเล็กซ์ซึ่งเมื่อไปสอบถามเขาก็บอกว่าจะต้องไปยังวิชเมลเทนหรือหุบเขามรณะนั่นเองก่อนที่เขาจะยื่นแผนที่อย่างละเอียดพร้อมกับบอกให้ทั้งหมดเริ่มออกเดินทางอย่างเร็วที่สุดถาวายอย่างไม่ทันที่จะได้ออกจากงาน UFO สารพัดความสวยใกลมาเยือน เนื่องจากทั้งลูกน้องมาเฟียเฮนรีเจ้าหน้าที่ตามมาเจอพวกเขาพร้อมกันในทีเดียวเป็นเห็นให้ทั้งหมดต้องพยายามเอาตัวรอดจากเหล่าอุปสรรคดังกล่าวพร้อมกับหาทางหนีออกไปจากที่นี่ก่อนที่แท็กซี่จะวิ่งออกไปสู่ท้องถนนตามโดยรถของเจ้าหน้าที่ที่ตามมาอีกจํานวนหลายคันซึ่งกว่าที่พวกเจ้าหน้าที่จะรู้ตัวว่าโดนหลอกก็สายไปแล้วเพราะคนขับแท็กซี่ในตอนนี้ คือดอกเตอร์ฮาลนส่วนพวกแจ็คนั้นก็ใช้รถของดอกเตอร์ฮาเลนหนีไปจนไกลพอสมควรและแม่นั้นก็ถึงวิชมลเทนทั้ง 4. ีประสานกำลังสมองสำรวจไปทั่วบริเวณเพื่อหาทางเข้าไปในสถานที่ดังกล่าวโดยไม่มีใครสังเกตเห็นเลยว่ามีกล้องวงจรปิดซ่อนอยู่ตามต้นไม้หลายจุดชั้นนี้เองพวกเจ้าหน้าที่จึงเห็นหมดทุกอย่างถูกการกระทำของพวกเขาทั้งหมดและจับกลุมตัวได้อย่างรวดเร็ว โดยเซตกับซาร่านั้นถูกยิงยาสลบและนำร่างกายไปเตรียมทำการวิจัยแจ็กที่เห็นดังนั้นก็ไม่ยอมเขาจู่โจมเจ้าหน้าที่ทันทีหวังจะช่วยเด็กทั้งสองแต่ก็ไม่พ้นแถมยังถูกเจ้าหน้าที่รุมซัดกลับเต็มๆทันใดนั่นเองเฮนรีก่ก็ปรากฏตัวขึ้นมาดอกเตอร์อล็กจึงพยายามอธิบายทุกความจริงให้เขาฟังพร้อมกับขอร้องว่าให้ส่งเด็กๆก,กลับบ้าน ทว่าเฮริยนันดันไม่สนใจคําพูดของเธอเลยแม้แต่น้อยเลือกที่จะกักตัวเด็กๆไว้เป็นนักโทษข้อหาบุกรุกเข้าสาหรัฐพร้อมกับปิดบังไม่ให้ข่าวแพร่กระจายออกไปทั่วโลกสิ่งมเมจพยายามช่วยเถียงอีกแรงเขาก็คูว่าจะจับเจ็คเข้าคุกอีก20ปีแจ็คจึงยอมจำนอนอย่างง่ายดายนันจึงสร้างความผิดหวังให้กับดรอเล็กอย่างมากก่อนที่ทั้งคู่จะถูกเจ้าหน้าที่ทั้งสองกลุ่มตัวกลับออกไปข้างนอกระหว่ังทาง เขาและเธอได้มีการถกเถียงกันไปมาพร้อมกับมีการลงไม้ลงมือเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ต้องหันกลับมาหามแจ็คจึงใช้โอกาสนั้นทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่พร้อมกับโยนออกไปข้างนอกประตูแล้วชิงเอารถขับเข้าไปช่วยเด็กๆและนี่ก็คือแผนของแจ็คตั้งแต่แรกนั่นเองทั้งคู่พยายามเข้าไปในศูนย์บังคับบัญชาผ่านท่ออะไรสักอย่างจนกระทั่งมีไฟร้อนเอ่อสูงขึ้นมาจึงรู้แล้วว่า นี่คือท่อระบายความร้อนโชคดีที่ทั้งคู่หลบได้ทันจึงสามารถเข้าไปข้างในโดยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหลังจากนั้นแจ็คจึงแฝงตัวตามมุมเพื่อตามหาเด็เดและแล้วก็ได้พบกับห้องวิจัยที่เหล่าเจ้าหน้าที่กำลังเตรียมการทดลองอะไรบางอย่างกับร่างเอเลียนทั้งสองทั้งด้านของเฮนรีตอนนี้เขาก็ได้พบว่า มีสิ่งมีชีวิตบุกเข้ามาภายในศูนย์ผ่านจอมอนิเตอร์พร้อมกับสัญญาณเตือนภัยที่ดังขึ้นนั่นจึงทำให้เขาออกคำสั่งให้ทหารทั้งหมดบุกไปยังเขตที่แจ้งเตือนและอนุญาตให้จับตายโดยไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขากำลังจะต่อสู้ด้วยนั้นก็คือเจ้าไซฟ,ฟอนและนี่ก็เท่ากับว่าแจคและดร์อเล็กได้จังหวะเข้าไปช่วยเด็กๆพอดีเมื่อจัดการกับเจ้าหน้าที่ห้องคุมเรียบร้อยแล้วก็รีบปลุกเด็กๆเ,เ,เพื่อช่วยกันตามหาย,ยานทันที ในเวลาเดียวกันในขณะที่สถานการณ์ภายในศูนย์กำลังอยู่ในความวุ่นวายเฮนรี่ก็เอกใจและกลับมายังห้องวิจัยนั้นทําให้เขาทราบว,ว่าตอนนี้เด็กๆได้หายตัวไปแล้วทางด้านของแจ็คหลังจากเดินตามหายาันเพียงไม่นานก็ได้พบว่ามันถูกจอดไว้ในห้องห้องหนึ่งท่ามกลางเจ้าหน,น้าที่ที่กําลังช่วยกันวิเคราะห์เพื่อหาทางให้มันใช้งานได้ดออรอเล็ก จึงใส่ชุดแฝงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงลงไปออกคำสั่งให้รีบออกไปจากห้องนี้อ้างว่าเป็นคำสั่งของเฮนรี่และด้วยความที่เธอรู้ศัพททางวิทยาศาสตร์ค่อนข้างเยอะจึงทำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนเชื่ออย่างสนิทใจและรีบออกไปจนหมดจากนั้นเซจกับซารา่าก็นำอุปกรณ์ที่ตามหาในตอนแรกขึ้นไปแปะไว้ที่ยานเป็นการสตาร์ทเครื่องและเปิดประตูเราจึงทราบได้ทันทีว่านี่คือกุญแจในจังหวะที่ทั้งสี่กำลังจะขึ้นยานทันใดนั่นเอง เฮนรี่พร้อมทหารก็บุกเข้ามาพร้อมอาวุธครบมือในตอนนั้นมันกล่าวขับใจเด็กเอเลียนทั้งสองที่เฉลยว่าต้องทำยังไงถึงจะใช้งานเจ้ายานนี้ได้ทั้งที่ตนและพวกคิดค้นมาตลอดแทบหัวแตกแต่แล้วจูๆ่ๆทหารคนหนึ่งก็ได้เผลอลั่นไกทําให้ทหารคนอื่นๆยิงตามท่ามกลางเสียงคําสั่งหยุดของแฮรี่เซตที่เห็นเช่นนั้นจึงใช้พลังสร้างเกราะกาําบังไม่ให้กระสุนเข้ามาโดนร่างกายของทั้งสี่เพียงพริบตาเดียว ความโกโลอขนก็เกิดขึ้นอีกครั้งเพราะพวกไซฟ,ฟอนตามก็ามาระเบิดทำลายล้างทุกอย่างที่ขวางหนาเจคจึงสั่งให้ทั้ง3รีบเข้าไปในยานแล้วออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดโดยคนขับก็คือเซธและซาลาเด็กทั้งสองขับยานฝ่าฝูงเหล่าทหารและไซฟ,ฟอนไปอย่างทุลักทุเลแถมเฮริก,ก็ยังสั่งปิดประตูซึ่งกว่าย,ยานจะมาถึงทางออกเวลาก็เหลือเพียง3าวิสุดท้ายแด่กทั้งสองจึงตัดสินใจบังคับยานแนวตะแคงจนรอดออกไปจากประตูได้สำเร็จ แต่แล้วยานก็เกิดความผิดปกติเนื่องจากประตูแอร์ล็อกขัดข้องแจ็คจึงอาสาไปดูให้เมื่อไปถึงก็พบว่าเป็นฝีมือของไซฟอนเป็นเหตุให้แจ็คโดนเล่นงานจนหน่วมเซตตี้เห็นท่าไม่ดีจึงขอแรงให้ดร์อเล็กควบคุมยานแทนครู่หนึ่งเผื่อที่ตนจะไปช่วยแจ็คจัดการกับพวกมันและเมื่อทุกอย่างกลับเข้าสู่หมดปกติแบ็กทั้งสองก็มีแผนว่าจะกลับดาวและในตอนนั้นเขาได้มอบอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งให้แก่แจ็คไว้สําหรับติดต่อพวกเขา เื่อพบกันในครั้งหน้าพร้อมกับกล่าวขอบคุณและอำลาทั้งสองอย่างซาบซึ้งแล้วขับยานจากไปหลังจากนั้นมาชีวิตของแจ็คและดตอร์อเล็กก็ดำเนินไปมาอย่างดีมากทั้งสองร่วมนำเหตุการณ์ดังกล่าวเขียนเป็นหนังสือเผยแพร่ให้สาธารณชนได้รับรู้เพราะคิดว่าสิ่งนี้ไม่ควรปกปิดเป็นเหตุให้ทั้งคู่ผันตัวมาเป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงโด่งดังฐานะร่ำรวยไม่ใช่โชเฟอร์แท็กซี่จนๆหรือนักวิทยากรโนเนมอีกต่อไป แล้วหนังก็ได้ตัดจบลงถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด c r i b e ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ